สวัสดีค่ะก็มาพบกับ อี พี สองแข่งแล้วนี่เรารอนานนะไม่ใช่สามสิบวิอ่ะหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนั่นแหละจัดซอสสตรอเบอรี่มาแล้วก็บีบ รีบบีบให้เร็วรวดเร็วที่สุด มันออกช้าว่ะสตรอเบอรี่แม่งแข็งว่ะ ตัดอีก อุ้ยเด้ง อืมแล้วก็อันนี้ เฮ้ยเหี้ยเหลือน้อยแล้ว
ขอพี่บ้าง
อืม หยิบดีๆบีบเพิ่มช่องนี้หน่อย เออแล้วก็ช่องนี้ แล้วก็อันนี้ เร็ว มามา เดี๋ยวช่องนี้ อุ้ยเยอะไป
จิ้มกินเอง
อ้าว
อืมอร่อย
สตรอเบอรี่เราใส่หมด
เราจะเอาช็อกโกแลตปิดท้าย แล้วใครแดกช็อกโกแลตหมด
แล้วก็หมดเหรอ
ไก่แล้วแหละ
อยากกิน กินอันนี้แทนอันนี้เหลือ ค่ะแล้วเราก็ไปเคาะ เอาไปเคาะ เคาะ เคาะตรงนี้แหละ เออเคาะ เคาะ เคาะเดี๋ยวช็อกโกแลตละลาย
นี่
เอาอันนั้นมาอันนี้ มา
แล้วก็มาเสียบไม้กันค่ะ
เสียบรีบเสียบรีบเสียบ
มาอย่างนี้ตัด
มาเดี๋ยวตัดให้
ขายหน่อยดิ
คือเราสองคนช่วยกันทำ
สวัสดีค่ะชื่อแอลค่ะเป็นเจ้าของรายการนี้ ทำไปเลย
จิ้มได้ปะ
จิ้มได้
เอาเลย
จิ้มมันลงไปค่ะ เราไม่ต้องกลัวมันเละ ไม่ต้องซีเรียสถาดเอง
มันมีให้มากี่ไม้อะ
เท่ากับหลุมนั่นแหละค่ะ วางลงไป
ช็อกโกแลตปิ้งขึ้นมาเลยอะ
วางลงมา วางลงไป
ค่ะแล้วกลับมาดู อี พี สอง